สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระเกษตร เรา จะมานำเสนอเรื่องของเทคนิคการ ปักชำหน่อของ กวักมรกตนะครับ ปัจจุบันนี้ กวักมรกตนะ กำลังเป็นกระแสสายมูเลยนะครับ ก็คือ แนะนำให้เอาปลูกไว้ในบ้าน หรือ ตามบ้านเรือนตามร้านค้าต่างๆมีความเชื่อของคนไทยว่าจะช่วยในเรื่องของการกวักเงินกวักทองเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตนี้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ กวักมรกตนะสามารถที่จะ ปักชำหรือขยาย พันธุ์ได้หลากหลายวิธีมากเลยนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ย ผมจะมาแนะนำเรื่องของการชำหน่อนะครับ บางคนนี่ชำแล้วก็เน่านะครับชำแล้วก็เน่า ปักชำลงในดินแล้วก็เน่านะครับ มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปปักชำใบกัน นะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับ แต่บางคนก็ยังชำไม่ได้ เดี๋ยวใน ลำดับต่อไปนั้นนะผมจะมาแนะนำเรื่องของการชำใบให้มัน ออกรากแล้วก็เป็นต้นได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการปักชำหน่อนะครับหรือลำต้นเนี่ยนะครับทำให้เขาออกต้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับ เป็นเทคนิคที่ไม่ยากนะครับ นี่คือก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูนะครับอันนี้ก็คือหน่อนะครับนะฮะหรือลำต้นนะฮะ เราก็ขุดเอามาจาก ในกระถางนะครับที่เราปลูกไว้นะฮะ อันนี้เขาก็ ผมเอามา ชำในน้ำนะครับชำในน้ำนะแล้วก็ใส่ขวดไว้นะครับและด้านบนนี้จะเป็นสำลีนะครับอุดไว้เพื่อพยุงไม่ให้หน่อนั้นเขาหลุดลงไปนะครับ ลำต้นนี้ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการควบแน่นภายในนะทำให้เขาเกิดรากได้นะครับ อันนี้เราก็เพิ่งปักชำมาได้ไม่นานนะครับ ประมาณ10 กว่าวันนะครับ เรามาดูขวดต่อไปนะครับ อันนี้เราก็ นะ ปักชำได้ อันนี้ได้เกือบ เดือนแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ มีรากออกนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เอาวางไว้ในบ้านนี่แหละครับ ไม่ได้เอาวางไว้ข้างนอกนะครับในนี้ถูกแดดไม่ได้นะครับ ถ้าเขาถูกแดดมากเนี่ยเขาอาจจะตายได้นะครับ อันนี้ก็ ปักชำมานะครับ นี่ 45 วันถึง หน่อนี้น่าจะเกือบ 50 วันแล้วครับนะครับ เริ่มมีหัวแล้วก็มีรากเกิดขึ้นนะครับ เริ่มมีหัวมีรากเกิดขึ้นนะฮะ ดูหน่อต่อไปนะครับ อันนี้ได้2เดือนแล้วครับ นะครับเขาก็จะมีหน่อนะครับนี่มีอันนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นลำต้นขึ้นมาแล้วนะครับมีลำต้นขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเขาจะมีหัวก่อน นะฮะมีหัวแล้วก็มีรากนะครับ มีหัวมีราก หลังจากมีหัวมีรากเสร็จแล้วเขาก็จะสร้างลำต้นนะครับ สร้างลำต้น นะฮะ อันนี้เราสามารถทำได้ ทั้ง กวักมรกตธรรมดากับกวักมรกตโบราณ กวักมรกตด่างเหลืองด่างเขียว หรือ กวักมรกตดำชมพูนะทำได้ทุกชนิดนะครับ อันนี้เป็นกวักมรกต นะด่างขาวนะครับ ด่างขาวนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาออกไป ชำลงในวัสดุปลูกในกระถางข้างนอกได้แล้ว นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ขยายพันธุ์กวักมรกตแบบง่ายๆนะครับ บางครั้งเราไปปักลงดินแล้วก็เอาไปไว้ข้างนอกนะรดน้ำมันก็อาจจะเน่าได้นะครับ เป็นเทคนิคมาแบ่งปันความรู้กันง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาระดีๆให้กับช่องสาระเกษตร ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ